ปาด ป้าดาลาวสิเฮ็ดหยังนอน โอ้ นี่ครับ ป๊าด สุดยอดนะครับ ร้อนบ่ให้เห็นมีดนะพี่น้อง ยูทูบบ่ให้เห็นมีด โอ้ ปลา ปลาเทนักกินนี่
ต้มใส่ผักกะแยงจ้า
ปลาสดหอนๆ เนาะ
แม่น
สุดยอดนะครับ โอ้ย มาแล้วพี่น้อง อีหยัง ปลา อีหยังนี่
หอยแครงไง
ปลา หอยแครงพี่น้อง หอยคางเนิกนี่ เปลือกหอยไหม สุดยอดครับ ทำไมขึ้นอันนี้ เออ กลัว วัดอันนี้ ปูกระเบื้องแล้วนะครับนี่ แต่ละห้องนี่จะคนละลายนะครับ ห้องนี้สีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ครับ ห้องนี้อีกสีนี้นะครับ เอาห้องนี้มีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในตัวสองห้องครับ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดมาก เห็นรถพี่บ่าวเอกอะ จะสิลาบบ่
ครับ
สุดยอดเลย ลาบสูตรสกลนะพี่น้อง
ลาบสุกไม่ใช่ลาบดิบ
ฝากช่องอะไรนะ YouTube
หนุ่มสกลอารมณ์ดีครับ
เออ มันจังแมน ตอนนั้นชื่อหยังเกาะ อีหยังเกาะ อัดก่อนน่ะแหม ชื่อเก่าน่ะแหม
จำบ่ได้แล้วครับ
อะไรรวยๆ อะไรไม่รู้
อ๋อ
ฝากช่อง
รวยๆ เฮงๆ ปังๆ
ฝากช่องหนุ่มสกลอารมณ์ดี กดซับสไครบ์นะพี่น้อง จังเฮ็ดรถบ่าวเอกบ่มา โอ้โห ดารามา เฮ้ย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 เออดารามาวันนี้ ดีใจมากเลยอ่ะ โอ้เชิญเชิญเลยครับ บ้านผมเพิ่งสร้างเสร็จ
ผม สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะอากาศดีดีมื้อนี้ไปบ่ไกล
จักโลพี่
กลับบ้านบ่นี่
ว่าอยู่นอนนี่แหละ
เออนอนนี่คอยเที่ยงเที่ยงสิออก เพราะว่าสิไปปั่นผาอยู่
ปั้นใส่
นี่เด้ปตทไกลๆนี่
อ๋อ
อุ้ย
ปตท โอ้เบื่อเพิ่นเด้อกูว่ามันกูลงรถกันการใช้อยู่นี่
น้อง เกิบ ผมมักแต่เกิบ มักแต่เกิบ
กันการใช้อยู่นี่กูเมื่อยไอ้ซะเหลือเกิน
บ่อันพี่น้องเพิ่นมักได้บานๆนั่นนี่แหม ถ้าสิไปใส่เกิบอันบ่คือ
มันบอก คือตัว ยันเกือบไป
ถ้าไปใส่เกิบคู่ใหญ่ๆคู่ละอันนั้นมันบ่คือต้องใส่จังซี่ มันเข้ากับหน้าตาแหม แล้วก็
เมื่อย เอ้าเพิ่นเฮ็ดหัวมื้อใดพี่
ผู้ใส่หมู่บ้านนี่เด้
บ่
อย่าใส่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันบ่คือ
ใจนะ
พี่น้องว่าบ่าวเอกเขาบ่ค่อยลงคลิป
โอ้ย
เอาอีหลีได้เพิ่นถามว่าบ่
นอน
ป๊าด เห็นป๊าดมาไล่พี่น้องอุ้ย
คือเนาะ
จักปีแล้วนี่เหรอ
ไป
ปีถึงปียัง
บ่มันฮอดแล้ววังใดๆนี่เองบ่ยัง
ฮะ รถเจ้าก็รถตู้ข่อยไผออกก่อนกันวะ
เจ้าบ่
รถโอ้รถตู้ข่อยออกที่หลังเจ้าอีก
นั่นบ่
ได้6 เดือนแล้วได้รถตู้น่ะ
แม่นบ่ยัง ผู้ยิงบ่น่ะ
อ้าวอุ้งอิงมาแล้วอุ้งอิงมาแล้ว มามามา เฮ้พี่น้องครับ
เต็มอยู่
เตรียมไปโหลด
หน่อยเข้ามาเบิกไปรษณีย์มาซุมื้อ
100 คูณ 500
เป็นเท่าไหร่วะ
50,000แล้วเนาะ
50,000
ไปโชคดีเด้อวันนี้เด้อ
10 ใบ 5,000 100 ใบ 50,000
เจ้าอย่าปากเลยอย่าปากเลยไปอย่าปาก้
อู ย
เงียบๆไม่ได้ไม่กี่วัน
ห้าแดกดัก
ไอ้แบบเงียบๆแล้วก็ต้องถามเลยเฮ้ยตื่นเลย
เมื่อนั้นกระโดดไปนั่งไปนั่งไปเห็นกล่องอยู่ข่อยเบิ่งเข็มใหม่เสีย บ่เบิ่งหยังดอกข่อยเบิ่งแต่กล่อง เพราะว่าข่อยสิได้ใบตำรวจนะตำรวจขึ้นหอดอยู่
เอาเก็บไว้อันสะสมแต้มไหม20 แถม 1ไหม
ตายแล้ว
สะสมไปสะสมมา
20 แถม 1ไหม
หอมอยู่หุ่นบ่ใช่
บ่ตายมื้อนี้สิไปตายมื้อใด
เอามา
อันหาเงินหามื้อนี้ก็สิได้มาให้ค่าตำรวจนี่หลายเติบอยู่ได
โอ้ย
ช่วยกันทำมาหากิน
ใส่อีกจังหน่อย
เอาก็สวยแล้วตอนเฮาไปต่อน่ะ
ถือว่า ถือว่าแบ่งเบาภาระให้รัฐบาล
มันบ่หอม
โอ้ยรัฐบาลก็รัฐบาลโอ้ย
บ่หนังบ่เขาบ่มู
พอกันใส่ซิม
จางบ่
ใส่ผงชูรสละติ
โอ้โหไข่
ยาวกันดำ
ใช่ปะ
ต้องใส่กวนใส่ห่อนพุ่น
ใช่ปะ ใช่ปะ
ซิมมันบ่นี่เอาอันบีใส่อยู่บ่
ต่อบ่เป็นหยัง
บ่ ลาบสุกบ่ใส่
ใช่ไหม
จางอยู่บ่
จางบ่ จางอยู่นิดนึงเนาะ
ใส่จังหน่อยเพื่ออัน
มันมีไผเข้าไปบ่เข้าเด้เขาเจะว่าอยู่
พ่อ อืม
นี่ไป
แซ่บเลยบัด
โอ้ยคนนั้นไม่หงก็ได้คนหนาว
โอ้ ห่อนกระโดด
มึงอยู่ไฟดิจ้ะ
ฮะ
มึงอยู่ไฟอยู่ขึ้นหนาว
นี่แหละครับว่าเลือดบ่ดี
ไป
คนหนาว ต้องมึงต้องถ่ายเลือดดูๆ
มันถ่ายดูอยู่
นี่เด็กกำลังเป็นเม่นนี่
บ่
เออ
เอารุ่นนี้ยังเป็นเม่นอยู่ติ
โอ้ยเจ้าอย่าบอกคืออีหน่อยๆแล้วถอก
เอา <laughs>
ไป ส่งไปนอนแล้ว
แบตหมดแล้วย่างเซซ้ายเซขวา
เอาแม่ปะนะรุ่นนี้ยังเป็นเม่นอยู่ติวะ
เออ
โอ้บอมันว่าข่อยแม่นอนเฮ็ดหยังแต่ฉากหนึ่งหอด อันฉากสุดท้ายมันว่า
เออ
มันสิบ่ให้ข่อยนอน
เอา
เออมันสิให้ข่อยอยู่น้ำมันแหม
เอา
เออ
ข่อยสิไปนั่งจังได้ข่อยแฮ่งเป็นความดันเนาะข่อยสิ
เออ
เออ
บ่ตายถิ่มก่อนมันบ่วะ
ว้าย
มันสิให้ข่อยอยู่เป็นหมู่มันมันว่า
แม่บ่ได้ร่ำได้ลูกคือว่า
อืม ม่วนบ่มันถาม
นี่แม่อยากกินอันนี้แม่มันก็ขึ้นฟ้อง
บ่ฮู้มันเขย่ามา
ตักใส่จานได้เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ อร่อย
นี่ตัวนี้ต้องกินน้ำมัน
บ่าวเอกมาจุนี่บ่าวเอก มาจุนี่
ไปแล้วไปดูแล้ว
อืม
เขาเก็บแบบใด
อุ้ยขมอำลำดีแท้
มาหาลักกินไว้เขา
ไหว้เขาจะไหนไหว้หัว
เดี๋ยวไหว้เขาเดี๋ยวไหว้เล่าก่อน
ไหว้ บ่แม่นไหว้อันมอนไหว้ลูกมอนน่ะนะ
อืม แนวมักทั้งนั้นเลยนี่ มักถั่วแดงๆนี่แหม
ต้องตำ ลูกเอกแล้วมากินแบบว่าเรากินแต่สีเขียว ฮะ ว้าย อุ้ยแล้วมีหอดแก้วแม่เจ้าสนใจจะมา อันนี้นะ
มีหอดแก้วเลย กินของข่อยเข้าอื่นแน่เนาะ
พอดีเลยกำลังพอเมียน
ไหว้บักเหมาตัวนั้น
คนละขวดนึงของพี่ไอ้ขวดนึงขวดนึง
ไหว้ ไหว้บักเหมาตัวนั้น
บ่แม่น
ไหว้มาแต่
ไหว้ใบหม่อนไหว้ลูกหม่อนน่ะนะ
มาแต่ไส
ไปหมด
อันมาจากสวนหม่อนไหมศูนย์หม่อนไหม แล้วเอามาให้
อืม
พ่อแบบ
แม่แจ๊
เราเห็น
ก็เป็นแต่แสบเนาะ กินแล้วเลือดลมดี
น้ำผลไม้
มีหอดชาผลใดนี่มีชานำนี่ข่อยซื้อมากินแทนความดันเบาหวาน
อุ้ยเอามากินน้ำแน่เนี่ย
ชงสิล่ะ
ส่งแล้วกินกาแฟเหรอไหม
ชงกินกาแฟ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ตักให้เพิ่นซะก่อน
โอ้ย
นี่ละสองคนนี่
ปลาขอนเมีย
ปลาคอนเฮือปลาคอ
ปลาขอนปลาขอน
แม่นอนท้องอืดนี่แม่
หอมผักกระแยง
หอมผักขะแยง
บ่แล้วบ่เอิญไผความเรียกกินสองคน
หอมดอกผักขะแยง
แค่นี้มักจะพากันแย่งดิ
ได้ต้มปลา
คนอุบลเข้ามากินตัวอุบลสกล
เกิดเต็มเลยไหม
อาร์ตคืออัน คือสอสอกับอันอีนี่มาคุยนั่งคุยงานกันเนาะ
รัฐมนตรีแล้วเนาะ
รัฐมนตรีไหมโอตีไหม
น้ำบักม่อน
น้ำใบหมอน
น้ำบักม่อน
รัฐมนตรี
เอาเราขาวผสมหน่อย <laughs> อ่ะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ